ครับสวัสดีครับพบกับ Channel kinmookan Home Cooking รายการที่แนะนำขั้นตอนการทำอาหารแบบบ้านๆเมนูที่ทุกคนสามารถทำได้วันนี้เรามีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วครับกับเมนูที่มีชื่อว่า หมี่ซั่วเบคอนพริกแดงเมนูนี้หน้าตาจะเป็นยังไงหรือจะน่าทานขนาดไหนเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่านะครับ ครับขึ้นชื่อว่าเมนูที่เป็นเส้นนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้นะครับว่าคือเส้นหมี่ซั่วนะครับ ตามมาก็คือหมูสับปรุงรสครับอันนี้ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับแล้วก็เบคอนครับ พริกแดงสไลด์ครับ พริกกระเทียมตำครับ ใบกระเพรา ครับเริ่มจากการนำกระทะตั้งเตาไฟให้ร้อนนะครับพอร้อนเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับหลังจากนั้นเราก็นำพริกตำที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปผัดต่อครับพร้อมกับ หมูสับที่ปรุงรสไว้แล้วนะครับอันนี้ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ขยี้ขยี้ให้สุกๆเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยเบคอนที่เราหั่นไว้แล้วครับ นำผัดสักครู่นะครับ ถึงขั้นตอนนี้เราก็เติมน้ำสักนิดนึงนะครับ ครับต่อไปเราปรุงรสต่อเลยนะครับด้วยการใส่น้ำมันหอยนะครับ ประมาณก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ จากนั้นก็น้ำปลาสักเล็กนึงครับ ผัดต่อให้เข้ากันนะครับ จากนั้นเราก็นำ หมี่ซั่วลงไปผัดตามได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ตัดเส้นอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าผมถือโชคลาภครับ ผัดต่อให้เข้ากันนะครับตรงนี้ กระดกกระดกหน่อยนะนิดนึง จากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยครับ พอผัดเส้นเข้ากันแล้วนะครับเราก็ใส่ใบกะเพราแล้วก็พริกแดงสไลด์นะครับลงไปนะครับ เมนูนี้ก็ถือเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ ครับเหมือนเดิมครับถ้าใครชอบคลิปเมนูทำอาหารง่ายๆสะดวกด้วยแบบนี้อีกแล้วก็นะครับรบกวนช่วยกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ Channel กินหมูกันด้วยนะครับคราวหน้าเรามีเมนูง่ายๆอะไรอีกติดตามกันได้เลยนะครับเราจะมาฝากกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย